ผ่อนงวดละ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ เอาว่า ห้าพันสองร้อย มีทอนครับ ออกรถ แปดพันแปดร้อย คันนี้ Toyota Corolla Altis ครับ สองพันสิบเอ็ด ครับ หนึ่งจุดหก ออโต้ ไม่เคยแก๊สครับ บุ๊คเซอร์วิสอยู่ครบครบ
เบาะหนังสภาพเลี่ยมๆเลยค่ะ แอร์หนาวเจี๊ยบ
สวัสดีอีกทีครับ พี่อ้นครับ รถบ้านโลมาน้อยครับ Toyota Altis ครับ คันนี้ Minor Change แล้วนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เครื่องยนต์เป็น Dual VVTi แล้ว ข้อดีของรถรุ่นนี้คิดว่าคงไม่ต้องบอกอะไรกันเยอะ เพราะอะไร ทนถึก ประหยัดนะ ดูแลง่ายซ่อมถูก บำรุงรักษาต่ำเนี่ย คิดว่าหลายๆคนเนี่ยนะ คนที่หารถมือสองคิดว่าเขารู้อยู่แล้ว แต่เรามาดูความสวยหรือความสดของเจ้าคันนี้กันนะครับ ข้อแรกเลยครับ บุ๊คเซอร์วิส เจ้าของเดิมยังเก็บไว้อยู่เลยนะ วันนี้ขออนุญาตรีวิวนอกสถานที่นะครับ พอดีขับรถออกมาหาขนมครับ ใช่ไหมครับ แอดมินส้ม
ใช่ค่ะ
เอาละ ได้ดูกันทุกอย่างไม่ต้องห่วง อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อปะคันนี้ครับ ยางใหม่ๆครับ เพิ่งเปลี่ยนสดๆ ร้อนๆ ใช้อีกยาวๆครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างที่เต็นท์เรา service ให้หมดเรียบร้อยครับปะดูกันจะเริ่มกันจากภายในแล้วไปห้องเครื่องแล้วไปดูท้ายกันปะ
เบาะหนังเลี่ยมๆเลยนะคะ และไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนาะ ทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ
มาครับ ที่เต็นท์เรารีวิวผมมั่นใจเลยว่าโคตรชัดเจนครับ มาดูแกะตะเข็บให้ดูแต่ก่อนจะแกะพี่ขออนุญาตเก็บ book service ก่อนนะ พี่กลัวกลัว
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
กลัวทำหาย เดี๋ยวเผลอไปวาง มาดูนี่เลย นี่ครับ โครงสร้างตัวถังนะครับ ให้ดูโครงสร้างตัวถัง เพราะว่าจะบอกว่าลูกค้าต่อให้มีเงินเยอะมากมายแค่ไหนสิ่งที่ลูกค้าซื้อไม่ได้คืออดีตครับ ถ้ารถมันเคยตุ้มต้ามมาเนาะนะ ให้ตายยังไงก็ไม่มีทางที่จะเหมือนเดิมนะครับ อ่ะให้น้องส้มเข้าไปถ่ายภายในแล้วเดี๋ยวถ่ายถ่ายตรงเสาโชว์ลูกค้าด้วย
ไม่เท่าไหร่คะ
สองแสนสามหมื่น กว่ากิโลแท้ๆครับ รถปี สิบเอ็ด นะ คันนี้ สองพันสิบเอ็ด ครับ กลางเก่ากลางเก่ากลางใหม่ครับ ปี สิบเอ็ด จนถึงวันนี้ก็ สิบ กว่าปีครับนะ ไมล์ สองแสนสาม นี่คือการใช้งานจริงๆของลูกค้าที่เราไม่มีคำว่าโกงไมล์กอไมล์นี่ดูเลยครับ สงเสาต่างๆเดิมๆเลยครับ นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อครับค่อยๆเดินส้มไม่ต้องรีบ
แผงประตู
อ่ะดูแผงประตูอ่ะ
อุ้ยแต่เบาะใหม่มากเลยนะเบาะแบบว่าเลี่ยมมากเลยค่ะ
เลี่ยมๆเลยครับ ดูออกว่าเจ้าของอ่ะ พูดไงดีเจ้าของเขาใช้คำว่าถึงไม่ใช่รถราคาแบบเป็นล้านหลายล้านอะนะแต่ว่าเจ้าของดูแลรถมาดีครับ มันดูออกอะนึกออกป่ะเออมันมีเสน่ห์เนี่ยตะขงตะเข็บต่างๆเดิมๆครับ อ่ะเดี๋ยวให้น้องเข้าไปถ่ายเบาะอะไรต่างๆเนาะ
เบาะหลังแน่นๆเลยค่ะ
ปึ๊กปึ๊กส้มค่อยๆเดินใจเย็นเออเดี๋ยวลูกค้ามึนหัว อ่า เมื่อกี้เห็น กันแค่ด้านขวาแล้วเดี๋ยวไปดูกันด้านซ้ายแล้วไปดูหน้าไปดูท้ายโชว์เห็นเห็นไม่เคยแก๊สครับ
ไปกันเลยไหมคะ
แล้วจะรออะไรล่ะพี่
ไปกันเลย
ไปสิครับ มาครับ มาครับ แกะให้ดูโครงสร้างเลยครับไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหายเหวใดๆทั้งสิ้นครับ ไม่มีคำว่าย้อมแมวครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าราคาเนี่ย อ่ะดูสภาพเลยเห็นเห็นเลยครับ คือ ผมไม่เคยพูดว่าผมขายรถถูกสุดแต่ผมพูดอย่างเต็มปากเต็มคำ นะครับว่าผมขายแต่รถสวยครับ ประเภทที่ว่าเอาถูกเข้าว่าถูกอย่างเดียวไม่ดูสภาพพลิกคว่ำมาเปล่าชนหนักมาเปล่าติดแก๊สมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าลูกค้าที่ไม่ดูกลุ่มนั้นอาจจะไม่ใช่เป็น target ของเราพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะนะครับคันนี้ไม่ได้รีวิวในตัวเต็นท์อย่างที่บอกนะครับเพราะว่าขับรถออกมากินขนมครับกินแล้วนะ
วาฟเฟิลค่ะ
แน่นอนจริงๆนี่ครับ นี่ครับตะขงตะเข็บต่างๆเดิมๆแปลว่าไม่มีฟาดไม่มีพลิกนะครับ อ่ะให้น้องเข้าไปถ่ายภายในแล้วก็ส้มอย่าลืม ถ่ายเพจด้วย
โอเคค่ะ
อ่ะเพราะเพจนี่คือบัตรประชาชนนั่นเอง
ของรถใช่ไหม
ใช่ครับส้มมีบัตรประชาชนปะ
มีค่ะ
<laughs>
หนูไม่ใช่ต่างด้าวเด้อ <laughs>
อ่ะค่อยๆถ่ายครับ เห็นชัดๆเลยครับ February สองพันสิบเอ็ดครับน้องถ่ายอยู่ครับ ต่อมาครับลงไปข้างล่างครับเห็นเสาต่างๆเสาเดิมๆเลยครับโครงสร้างครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยๆถ่ายเนี่ยดูแผงประตูอะไรนะแผงข้างอ่ะถ่ายเลย แล้วเดี๋ยวพี่อ้นไปรอหน้ารถนะครับ
นะคะ
จำราคาได้ไหมส้มคันนี้ขายกี่บาท
สองห้าแปดค่ะ
สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเน็ตเน็ตนะครับ
เน็ตเน็ต
ส่งฟรีถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศครับ ต่อมาครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องเครื่องครับ
มาเลยค่ะ
ภายในเลี่ยมเลี่ยมขนาดนี้คือเอาง่ายๆมันดูออกว่า เจ้าของเดิมใช้รถแบบผู้ดีผู้ดีเลยอะนะไปะดูกันข้างหน้าปะ นี่เปิดเลย
อ่า ยางใหม่ๆใช้ยาวๆกันเลยนะคะ
ใช้ยาวๆเลยครับเอาว่าถ้าเป็นคนที่ ใช้รถอย่างคนทั่วๆไปเนี่ยค่าเฉลี่ยปีละประมาณสักไม่เกิน สองหมื่น โลเนี่ยเอาว่า สามสี่ ปีสบายๆครับ นะ อันนี้คือ เปิดห้องเครื่องเราคุยอยากคุยเรื่องสเปคเครื่องหรือหรือเอาตัวถังก่อน ให้แอดมินส้มเลือกเลย
เอาสเปคเครื่องก่อนค่ะ
โอเคคันนี้คือปี สองพันสิบเอ็ด นะครับที่เรียกว่าไฟหน้าหยักไฟท้ายเลนขาวเครื่องอ่ะในปีนั้นน่ะจริงๆตั้งแต่ปลายหนึ่งศูนย์ละนะครับเขาจะเป็นตัว Dual VVTi ก็คือวาล์วแปรผันทั้งสองฝั่งนะครับ ถามว่ามันดีขึ้นยังไงแน่นอนครับโลกเรามันมีการพัฒนากันไปเรื่อยๆเนาะถูกไหมครับไม่งั้นป่านนี้ก็คงยังใช้ดีเซลหัวจักรไอน้ำอยู่ถูกต้องไหมครับ พอมันเปลี่ยนมาเป็น Dual เนี่ยอัตราเร่งพูดภาษาชาวบ้านแล้วกันนะอัตราเร่งดีขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นนั่นเองแล้วก็คันนี้ไม่เคยติดแก๊สอะไรใดๆทั้งสิ้นครับ นะต่อมาต่อมาต่อมา
พี่อ้นลืมบอกอีกแล้ว
เรื่องอะไรวะ
รถของเรา
ที่เต็นท์ทุกคัน
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เอาละ ต่อมาต่อมา คราวนี้อ่ะให้น้องไปถ่ายนี่คานซุ้มอะไรต่างๆถ่ายเลยครับเห็นเห็นครับ ไม่มีตุ้มต้ามไม่มีอะไรครับ
เดิมๆเลยค่ะ
เดิมๆเลยครับ นี่ดูได้เลยครับ
รูกลมๆตามสูตรเลย
ตามสูตรเลย นี่ดูเลย ตามสูตรเลย เนี่ยหลักเนี่ยดู สาม อาร์ ในฝั่งขวาเนี่ยส้มเออ เออแล้ววนไปถ่ายตรงด้านซ้ายให้ลูกค้าเห็นอีกทีค่อยๆเดินครับไม่ต้องรีบนี่ อืม นี่นะ ท่อนเดิมๆเลยครับ
อ่านี่สามแอล
แอร์เย็นๆฉ่ำๆเลยใช่ป่ะ
ใช
แต่เราพูดไปคนฟังคนดูเขาก็ไม่รู้จะเชื่อหรือเปล่าเนาะ
่
นี่ดูท่อนี่เลยครับ เจี๊ยบเจี๊ยบเลยครับเย็นๆเลยครับ น้ำไอ้น้ำเกาะเห็นเห็น
ใช่
นะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยแต่ขออนุญาตไม่ดึงขึ้นมาโชว์เนื่องจากว่า บางทีติดเครื่องอยู่อะ อ่ะอยากให้ดึงก็ดึงอ่ะดูเองเลยอ่ะ
เฮ้ย
เห็นชัดๆครับ มันหลอกไปไม่ด้วยหรอกครับนะชัดเจน อ่ะไปดูอะไรต่อดีนี่เออ
ฝากระโปร
ดูเลยรูกลมๆตามสูตรสติกเกอร์อยู่ครบอ่ะให้น้องถ่ายเองเลย
ง ยังอยู่ครบนะคะ รูเดิมๆตามสุดเลย นี่ฝากระโปรงแท้โตโยต้า อ่า
ฝาเดิมโรงงานเลยครับ
มอกยังอยู่นะคะ
สีภายนอกมีการเก็บรายละเอียดมาให้เงางามฉ่ำๆนะ เรียบร้อยนะครับ โอเค นี่ เล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟังนิดนึงมานี่มาส้มมันนี่มา ผมเคยนะ ไปซื้อรถลูกค้าที่บ้านนะครับ รถสีดำเอาติดรุ่นนี้แหละแต่แต่เป็นตัวตัวก่อนหน้านี้นะเป็นตัวหน้าแบนรถสีดำจำได้เลยเปิดมาลูกค้าบอกว่าซื้อที่ไหนมาไม่รู้ละเอาว่าซื้อมานานละแล้ววันหนึ่งจะขายนะเปิดมาโอ้โหคานี่เงาเรียกว่าเงากว่าหลังคาอีกมั้งไอ้อย่างนั้นคือ อย่างนั้นคือตุ้มต้ามมานะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับถ้าไอ้อย่างเงี้ยคือ no accident นะครับนี่อย่างเงี้ยคือ no accident นะ โอเคไหม ไปดูด้านหลังกันดีกว่าแต่ก่อนจะไปขออนุญาตย้ำราคาอีกทีนะครับ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเน็ตเน็ตส่งฟรีถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศไม่มีการชาร์จเพิ่มเก็บตังค์เพิ่มนะผมค้าขายผมได้กำไรในส่วนของผมผมมีความสุขแล้วส่วนเรื่องการไปส่งค่าใช้จ่ายถือเป็นการบริการกันนะครับโอเค ไปดูด้านท้ายกัน ไป มาครับดูท้ายกันนะเฮ้ยส้มระหว่างที่พี่
คัน คันนี้ทะเบียนสวยมากเลยอ่ะ
จะ จำง่ายหน้าถูกหวย มาเฮ้ยส้มรบกวนนิดนึงวะ
ค่ะ
แกมาถ่าย ไอ้นี่ก่อนที โอเค เอ่อกลัวจะลืมเองไม่ใช่อะไรหรอกนะขออนุญาตให้น้องดู นะครับยางใหม่ๆใช้ยาวๆเฉพาะยางที่เปลี่ยนนะ กับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์พวกนี้เอาง่ายๆครับลูกค้าที่ซื้อไปอ่ะประหยัดเงินใน ในส่วนเนี้ย ต้องมีเกือบหมื่นแล้วนี่คือข้อเท็จจริงครับเอาละไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลาตัดช็อตไปเจอกันที่นี่เปิดท้ายเลย
เปิดท้ายขายของค่ะ
เปิดท้ายขายกินแม่งให้หมด
<laughs>
อ่าตัวเนี้ยอย่างที่บอกคือตัว minor change นะครับ ถ้าเป็นตัวที่ยังไม่ change ชุดนี้มันจะเป็นสีเอ่อสีเหลืองๆเนาะสีส้มๆเหลืองๆว่ากันไปนะไอตัวนี้คือตัว change แล้วไฟท้ายจะเป็นนี่ สีขาว บางคนเขาจะชอบเรียกว่าตัวเลนใสอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เอาละมา ทะเบียนหน้าถูกหวยใช่ปะ
ใช่
ขอให้โชคดีครับ ต่อครับ อ่ะ อ่ะส้มเข้าไปถ่ายชุดนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปรื้อให้แป๊บหนึ่ง
อืม ข้างหลังกว้างมากเลยนะคะ
ไม่เคยแก๊สล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มาอ่ะดูเลย
ดูยังไง
อ่าเอาเรื่องไม่ไม่ไม่โดนก่อนหรือว่าไม่แก๊สก่อนเอาเรื่องไหน
เอาไม่แก๊สก่อนค่ะ
ไม่แก๊สก่อนดูง่ายๆเลยครับดูรูยึดครับแก๊สมันไม่ได้วางเหมือนกระเป๋าเดินทางกระเป๋าถือผู้หญิงนี่ครับมันก็ต้องมีการยึด ถังใช่ไหมอ่ะดูจุดยึดเลย มา ไม่มีเลย
ไม่มีนะคะ
เออเนี่ยแกแกเอียงมาซ้ายด้วยเออคนเขาได้เห็น
อ่า
นะครับ อ่าบางคนเขาถามต่อครับว่าแล้วถ้าเป็นถังไอ้ไอ้กลมๆอ่ะไอ้โดนัทอ่ะในเมื่อมันยึดข้างล่างถูกไหมครับลบส้มพี่รบกวนหน่อยบางทีน้องแอดมินส้มอาจจะติดพุงนิดนึงครับส้มช้อนเลย ค่อยๆถ่าย
ช้อนเลยนะ
ช้อนเลยดูค่อยๆเดินเลยครับเดี๋ยวลูกค้ามึน นี่ เพราะเวลาเราซื้อรถเข้าเราก็ช้อนดูแบบนี้จริงๆเหมือนกัน นะครับ
ไม่มีรูนะคะ
ค่อยๆเดินใจเย็นอ่า แล้วคราวนี้ต่อมาที่เมื่อกี้พูดกันว่ารถอะไรรถไม่โดนมาดูซีลมาซีลซ้ายซีลขวาซีลหลังมา
แล้วถ้ารถโดนจะเป็นยังไงอะคะ
อ่าดูไม่โดนก่อนนะครับแต่ที่เออจะพูดไงดีวะถ้ารถโดนเป็นยังไงก็ที่เต็นท์
อ่าไม่โดน ก็จะไม่มีซีล เดิมๆแบบนี้
ใช่ครับ แต่โอเคแต่ละรุ่นมันอาจจะคนละสีอะไรกันอะนะแต่ว่าโดยโดยแนวทางมันมันคล้ายๆกัน
แล้ว
นะครับ อ่าส้มถ่ายข้างล่างตรงนี้ช้อนไปแล้วใช่ปะ
ช้อนไปแล้วค่ะนี่
โอเค เออเออเออโอเค โอเค
เราช้อนกันให้ดูทุกจุดเลย
คือ เออเฮ้ยลบกันไหนวะนี่ นี่รูกลมๆให้ลูกค้าดูเลย รูกลมๆลูกค้าเห็นเห็นเลย
นี่
คือจะบอกว่าวันนี้เรามาถึงจุดที่ ผมใช้คำว่าที่เต็นท์ผมแล้วกันนะ เออมาถึงจุดที่ค้าขายผ่านออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นผมว่าทุกคนที่ทำออนไลน์อะครับ โลกโซเชียลอะเนาะทุกคนที่ทำออนไลน์สิ่งที่ทุกทุกคนที่ทำคือกลัวมากคืออะไรรู้ป่ะ กลัวการเสียเสียชื่อเสียงหรืออะไรพวกนี้นะ กลัวคอมเมนต์ด่าไว้ง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวไม่งั้นแม่งซวยนะครับ แต่เรารีวิวให้ดูชัดเจนแบบนี้ ผมมั่นใจเลยว่าผมไม่กลัวโดนด่าเพราะว่าค้าขายทุกอย่างเรียกว่า ให้เห็นเห็นอย่าง ชัดเจนนะครับ โอเคเอ่อ ปะย้ำราคาอีกที ย้ำราคาครับ กี่บาทน้องส้ม
สองแสนห้าหมื่นแปดพันบาทค่ะ
ออกรถ แปดพันแปดร้อย ครับส่งหกปีเดือนละ ห้าพันหนึ่งร้อย เก้าสิบ บาทเน็ตเน็ตอันนี้พี่อ้นคำนวณจากหกปีเนาะถ้าเจ็ดปีก็ถูกลงถ้าห้าปีก็แพงขึ้นนะจ๊ะ เอ่อเบอร์โทรครับเอาแอดมินส้มเลย
ศูนย์เก้าสี่ สามสามห้า เจ็ดสามหนึ่งสาม แอดมินส้มค่ะ
เป็นชื่อรถบ้านโลมาน้อยนะครับ อยู่มีนบุรีกรุงเทพครับถนนเสรีไทยซอยหกสิบสี่นะจ๊ะเอ่อกด Google Map มา เจอแน่นอนครับ แล้วก็เบอร์พี่อ้นนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แป ปด ห้า ศูนย์ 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 อยากจะขึ้นที่มันแบบเท่ๆอ่ะนึกออกปะไอ้ที่แบบว่ามันเป็นแบบปึ้งขึ้นมา
เป็นป้ายเป็นป้าย
แต่ทำไม่เป็นครับพอดีผมกับน้องแอดมินเรียนมาน้อยครับก็ใช้ความจริงใจล้วนๆครับเพราะทำไอ้ดึงๆอ่ะเขาเรียกอะไรวะ pop-up เหรอ
น่าจะใช
ทำไม่เป็นครับพอดีเด็กๆไม่ค่อยตั้งใจเรียนครับ
่
ส้มย้ำเบอร์อีกทีเอาเบอร์น้องส้มเลยครับง่ายดี
ศูนย์เก้าสี่ค่ะ สามสามห้า เจ็ดสามหนึ่งสาม แอดมินส้มค่ะ
สวัสดีครับ